สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมีรถเข้าใหม่สวยๆมาอัปเดตกันนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาแนะนำเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สวยจริงๆนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว J Plus นะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด Smart Cab Prerunner เกียร์แมนนวลสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลย ในราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆ รถมือเดียวสภาพเดิมๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ เน้นปีใหม่นะคะ สวยๆ ไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ลูกค้าประวัติดี ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรนะคะที่น่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มจาก ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้จะเป็นไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นตัวโฉมหน้าหล่อแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมขอบโครเมียมสวยๆเลย รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคัน สวยๆเลย แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ แม็กเดิมๆโรงงาน คันนี้นะคะ ได้แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลย คันนี้นะคะ โลโก้มาครบหมด กระจกนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ มีโลโก้ที่กระจกทุกบานเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์ก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไป หกหมื่น แปดร้อย กว่ากิโลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อย ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำแบบนี้ เบาะผ้าสีดำนะคะ สีดำสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆ รถไม่ช้ำ เป็น Open Cab แคปเปิดได้แบบนี้นะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย ซอกประตูเดิมๆนะคะ ซอกประตูตะเข็บเดิม รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน นี่สวยๆ เป็น Open Cab นะคะ เน้นใครที่เน้นแบบ บรรทุกของข้างหลังเยอะๆนะคะ เน้นเป็นแคปตอบโจทย์แน่นอนนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอมาพร้อมเกียร์แมนนวลนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ ตามคอนโซลรถรถไม่ช้ำนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด ถือว่ารถนะคะ ปีใหม่มากๆนะคะ สภาพนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เอ่อ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ จะรีโมทแล้วก็เป็นดอกไขนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วย กระจกข้างๆนะคะ ปรับไฟฟ้า รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนที่ขอบประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีบางเดิมทั้งคัน เป็นตัว Prerunner นะคะ โลโก้รถมาครบหมด สวยๆเลย สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าได้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ถือว่าเด็ดมากนะคะสำหรับคันนี้ แม็กไลเนอร์สวยๆ รถไม่ช้ำเลยนะคะ รถไม่ได้บรรทุกของหนักแน่นอนนะคะ ดูร่องรอยการใช้งาน เจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะ เวลาล้างทำความสะอาดปรับสภาพจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะ จะสวยกว่านี้เยอะเลย ใครที่หาเป็นตัวแคปอยู่นะคะ รีบเลยคันนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะสำหรับเครื่องยนต์ รถคันนี้นะคะกันเลยค่ะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพเครื่องนะคะ ใหม่มากๆ ขนาดอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ รถสวยรถเดิมจริงๆนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพดีแบบนี้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่รีบเข้ามาดูรถก่อนที่รถจะติดจองนะคะ สามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยนะคะ ตามเครื่องยนต์น็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ รอยมาร์กสีที่มาจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ มาร์กสีจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะ คานหน้าตรง คานหน้าเดิมไม่มีคดงอนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย สวยๆนะคะ มาพร้อมรถนะคะ ที่เป็นสภาพเกรด A แบบนี้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาเพจรถอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ รถทุกคันเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาร์คสีที่มาจากโรงงานเห็นชัดเจนเลย สวยๆเดิมๆ เวลาล้างขัดสีทำความสะอาดนะคะ จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เหมือนรถใหม่ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ต้องบอกแบบนั้นสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาด้วยนะคะ คันนี้มาร์คสีจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เครื่องเดิมแน่นอนการันตี ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆน็อตไม่มีขยับเลย ตาปั๊มโตโยต้าเห็นชัดเจนอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ รอยมาร์คสีจากโรงงานเห็นชัดเจนเลย สภาพสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขยับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับเลย สวยๆนะคะ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะ บาร์โค้ดที่มาจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะรถทุกคันที่เราคัดเข้ามาเป็นสภาพเกรด A นะคะแล้วที่สำคัญนะคะเช็คประวัติรถได้ทุกคันเช็คแหล่งที่มาได้ทุกคันเลยนะคะสำหรับใครนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว J Plus คันนี้ ปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวลตัว Prerunner นะคะในราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถมือเดียวออกห้างนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้อยากปรึกษารายละเอียดก่อนออกออกรถนะคะหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมหรืออยากดูรูปรถเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยรถเพิ่งเข้ามาและมาไวไปไวแน่นอนนะคะใครที่กลัวไม่ทัน สามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยฝากลูกค้าทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเด็ดๆนะคะเข้ามาลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ก็ฝากในส่วนของรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ